มีดเต็มมีดเต็มมีด
สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยว เรามาดูปลาไหลก่อน อันนี้เขาบอกว่ามีปลาไหลนะ โอ้ยดินตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ ไม่มี โอ้ <laughs> ตัวเล็กอะ แปลว่ายังมีอยู่ด้วยนี่ เนี่ยมันแห้งๆเงี้ยปลาไหลยังมีอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูที่ครุ เขาเรียกครุนะ <laughs> ถังสี ไหนไหน ใส่กบ
เอาลงไปอีก
โอ้ยเป็นหินได้นี่ เห็นป่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูไอ้ตรง ถังสีครับ
เอาไปลงต่อเข้ามายึดอะไรเนาะมัน ลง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  เร็ว
นี่ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะเอฟ
สะใจอ่ะ
มีเฉยเลยอ่ะ เขาไม่ว่าบ่ เห็นบ่ <laughs> เอาละไม่มีละ ไปอีกคนละเที่ยว อีกคนละเที่ยว สิงถอยรถนะ โอ้ ยังมีปลาไหลเฉยเลยอ่ะ นี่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 เขาชอบเอาไปเลย อันนี้เรามาดูว่าเขาขุดสระได้ลึกไหม <laughs> โอ้ น้ำออกเฉยเลยอ่ะ เออ หนีเร็วหนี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  หนีเร็วขึ้นมา สาลูกนี้เขาจะเอาแบบ สุดบูมเลยครับ อันนี้น่าจะได้เกือบ100แล้วแหละ ตรงนี้น่าจะประมาณ เกือบ300เที่ยวครับ เราเอาไป ใส่งานเหมาครับ มาดูเราตักงานเหมานะ เราไม่ทรมานรถ <laughs> เราไม่อัดแบบเต็มกล่องเหมือนเขา พรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนฟันครับ พรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนฟันนะ ฟันมันขุดไม่เข้าแล้วครับ น้ำออกนะ ดินค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ ถ้าเราเจาะได้อีกเนี่ยน่าจะ เขาบอกว่า ยังไงก็ได้ให้มันลึกสุดๆเลยอ่ะ อันนี้ก็ขุดแล้วครับประมาณ2เมตร50เราใส่อีก2เมตร50เป็น5เมตรครับ วันนี้วิ่ง4คันครับ แบบชิวๆ อีกใส่อีกลูกพี่ใส่เยอะๆไปเลย ฟันขุดไม่เข้าแล้วครับ ฟันเหียน ฟันเหียนเนี่ยแปลว่าฟันมันทู่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับกับฟันใหม่ เราไม่เคยลองใช้ฟันปีศาจเลยอะ สิง จอดเลยนะ ใส่เยอะๆเลย <laughs> แบบเต็มอุ้มไปเลยครับ ทางขึ้นง่ายครับ สบายๆ ตรงนี้ต้อง slope ให้เขาหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวดินมันจะสไลด์ สวนยางเขา ไม่สวยไม่เป็นไรครับ เขาไม่ต้องการสวยเขาต้องการลึก ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีปลาไหลตรงเนี้ย <laughs> ได้ตั้งหลายตัว น่าจะมีอีกนะ ดูไปอ่ะ ฮะ
ลงสายจอยด้วยนะ
เออ <laughs>
ตายกันโยมฮะ
เอาเลย ตวงแปลว่า ปลาไหลนะ <laughs> สาเขมรครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูหน้างานครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ